ฉันอิ่มแล้ว คุณหมอเชิญตามสบายนะคะ ช่างเถอะนะ เธอจะโกรธก็ช่างเธอสิ คราวหน้าจะได้ไม่มารบกวนเราอีก คุณหมอครับ อย่าลืมเสื้อของคุณด้วยนะครับ ผมไม่ต้องการแล้ว สำหรับฉันแล้ว คนไข้ทุกคนก็เหมือนกัน นอกจากการดูแลคนไข้อย่างจริงจัง ฉันก็ไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วย ฮะ มีสูตรโซเดียมต่ำสำหรับคนเป็นโรคไตด้วย จะว่าไปแล้ว วันนี้เธอไม่ได้กินข้าวแม้แต่คำเดียวด้วยซ้ำ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงไม่ดีแน่ ฉินเปาเปา แกมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณหญิงฉิน เมื่อไหร่คุณจะกลับประเทศสักที มารับหมาของคุณคืนไปได้แล้ว ขนของมันร่วงเต็มบ้านเลย ไม่รู้มีแบคทีเรียขึ้นในเส้นขนของมันกี่ตัวกัน ไม่เชื่อฟัง ซุกซน แถมยังวิ่งเล่นทำลายข้าวของไปมาด้วย ทำไมจะต้องรับไปด้วยล่ะ ประเทศเอ็มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เจ้าสุนัขตัวนั้นน่ะ สามารถรักษาโรครักความสะอาดของแกได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไต ชินชิง การรักความสะอาดเป็นเรื่องดี ไม่จำเป็นต้องรักษาหรอกนะ ยังไงก็ตาม พรุ่งนี้ผมจะพาเจ้าสุนัขนี้ไปร้านขายสัตว์เลี้ยงเพื่อการอุปถัมภ์ ไม่ได้ ฉันจะบอกแกให้นะ ฉินเปาเปาน่ารักขนาดนี้ บางทีมันอาจจะช่วยฉันพาลูกสะใภ้กลับบ้านก็ได้นะ ฮะ นี่คุณจะยังให้ฉินเปาเปาหาพ่อเลี้ยงมาให้ผมอีกเหรอ ยังไงก็ตามนะ ถ้าแกทิ้งฉินเปาเปาไป ถ้างั้นฉันก็ไม่มีลูกอย่างแก เป็นผู้ชายหล่อที่น่ารังเกียจจริงๆนะ กล้าดียังไงมาร้องเรียนเจ้าหญิงอย่างฉัน ฉันโกรธแล้วนะ ฉันจะกัดเธอเดี๋ยวนี้แหละ ทุกๆ ครั้งก่อนที่มันทำเรื่องไม่ดี ฉันยังไม่ทันได้ว่ามันด้วยซ้ำ แต่มันก็แกล้งทำเป็นว่าถูกดุจนน่าสงสาร แต่ว่าฉันรู้ว่าเจ้าหมาตัวนี้มีสองหน้าอย่างแน่นอน ไม่รู้จะเอายังไงกับมันดีนะ จะว่าไปแล้ว ฉินเปาเปาก็คล้ายกับเธอมากไม่ใช่เหรอ ทุกๆ ครั้งก็ทำให้ฉันถึงจุดที่ต้องระเบิด แต่ก็ทำให้ฉันไม่สามารถโกรธได้ หมอฉิน มาที่บ้านผมหน่อยได้ไหมครับ ลูกสาวของผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรไป จู่ๆก็อ่อนแอมาก มีเหงื่อออกทั่วตัวด้วย ดูเหมือนว่าจะแพ้ยาเลยนะครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ ทำไมถึงได้แพ้ยาได้นะ ไม่น่าเป็นไปได้